เดินชมป่านำกันเด้อค่ะพี่น้อง ชมดอกไม้ ป่า ยังงามหลังสงกรานต์พี่น้อง แน่ขอแน่ขอเลขแน่ รูปเบิ่งดูเห็นรูป
รูปได้ดิ
รูปเบิ่งดู เออเธอออกมาเลข4เลข5บ่
เจ้าเห็นเฉยเนาะเห็นงูเห็นเต่า
โอ้เดือนนี้จะว่าเห็นเบิดทุกอย่าง อันนี้ก็มานอนคุกมุกอยู่ในนี่นะมึงเนี่ยนี่นะ เออเอารูปเบิ่งเธอเห็น อัน
รูปเดี๋ยวจับแล้วแหละ
จับไงขึ้นมานะรูปท้องมึงอะเบิ่งรูปท้องมึงดู เบิ่ง <laughs> รูปเบิ่งท้องดู
ท้องก็ไปตลอด
เออเบิ่งเด้อเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิเห็นเลขหยังโซ่ออกมานี่นี่นี่สิรูปให้เบิ่งอะ
อันนี้ก็ได้
นี่
บ่ได้
เห็นหยังผิดปกติเนี่ยบ่ เอาเบิ่งทั้งหลังเบิ่งรูปเบิ่งทั้งหน้าทั้งหลัง โอ้นี่ก้นมัน <laughs> จับเต่าบ่เคยจับเต่า <laughs> นี่ทั้งนี้จังแม่นหัว เออ เต่าเอ้ยเต่ามันคงกลัวเราโยนเต่าเข้าเต่า
มา
โอ้
มันคือมันเนี่ย
เอาไปขามทางบ่เห็นบ่เลขบ่ นับเบิ่งดู
สี่
3 4ก็มีเลขแคมห่วย
มันเต่าเถิกเต่าในขีดโก้
ฮะ เต่าในแคมห่วยเนี่ย
เออ
เอามาปล่อยไว้อยู่นี่เนาะ ไปซะเด้อเจ้าเต่าเอ้ยก็บ่เอาเจ้าเข้าเตาดอกเด้อ
ไป
เห็นเต่านี่สิอายุยืนบ่เพิ่นว่าให้พรกันเพิ่นว่าให้อายุยืนเหมือนเต่า มื้อนี้ก็ เดินเดินมาตามแคมทางก็มาพ้อเต่า เอามาโผดอยู่ฝากทางเมืองนี่ สาธุให้อายุยืนคือเต่า
ไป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 
You sound like actually one of the little green field katydids.
เที่ยวชมป่า บรรยากาศธรรมศาสตร์เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ช่วงนี้สัตว์ป่าก็ค่อนข้างสิหลายค่ะพี่น้อง เป็นนก หนูปูปีกกระรอกกระแต ช่วงนี้กระรอกออกหลายหลายค่ะพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องลุยป่าเด้อค่ะพี่น้องโห หกขนาดเลย ไปทางใดดีกันเนาะโอ้กระหอกพี่น้อง นั่น กระหอกออกหลายค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เบิด ฤดู ล่าแล้วเนาะเขาเจ้าสงวนแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้ อีกตัวหนึ่งอยู่พี่ โอ้หลาย